น้ำท่วมครับบ่ได้มาเกือบสองอาทิตย์ครับผม เบิ่งปลากันครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับผม นี่บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับผมกินมา ลังเดียวสองตัวเลยครับ นี่ครับแม่งามๆครับ บ่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้กำลังเอาเบ็ดลงครับผม ครับถามมาลุ้นนำกันนะครับ สิมานบ่ครับมื้อนี้ สวัสดีครับมื้อนี้พามาตกปลาครับผม หมายเก่าครับผมหลังจากบ่ได้มาโดนครับ เอาแล้วครับหลังใหญ่ตอดครับ น้ำท่วมไม้ครับผมหลังจากบ่ได้มา สองอาทิตย์แล้วครับมาเบิ่งหมายเก่าครับ เกือบสองอาทิตย์นะครับ น้ำท่วมครับผม นี่ครับ หญ้ากระหกครับผม เอามาลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิมีตัวให้เบิ่งบ่ครับ ครับ ตอดเบาโพดครับ นี่ตัวมันครับผม หน่อยๆครับ มาลุ้นหลังนี้ครับหลังนี้ก็ ตอดเบาๆคือกันครับ หลังนี้ทรงหนักนะครับ มาอีกแล้วครับกระมังครับผม กระมังครับ มาลุ้นนำกันต่อนะครับ ตอดเบาครับผม นี่ครับ เอามันๆครับลุ้นนำกันอีกครับ เก็บปลาแล้วครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ ส่องกันครับผม นี่ครับ กระมังครับผม อารุณน้ำกันต่อนะครับ มาหนีวะครับผม มาแล้วครับ หลังไงครับผม นี่ครับมาแล้วครับ อันมันครับง่ายๆครับผม นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับ กี่เรือมันลอยออกครับเลยยากนิดนึงครับผม ลุ้นกันต่อนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตอดเบาครับ ปลาไข่ครับผม ลุ้นกันต่อนะครับ ปลาไข่มันตอดบ่แห้งครับผม ดูนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ มาแล้วครับ เกือบรุดครับผมคิดโดนแล้วครับ มันมาครับลุ้นน้ำกันต่อนะครับ ตอดแล้วครับ หลังซีครับผม ตอดเบาครับหามาลุ้นกันครับ มาแล้วครับ ครับ แม่ไข่ครับผมตอดเบาครับมันมันครับ ลุ้นน้ำกันต่อนะครับ ครับอ้วนๆเลยครับไข่ครับ เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับ งามๆครับผม เอาอีกแล้วครับ หลังแรกครับ มาลุ้นนำกันนะครับ มันๆครับผมหาลุ้นนำกันต่อนะครับ มีแตะกะมังครับมื้อนี้ หลังสองครับผม หลังสองตอดเบาครับ ปลาช่วงนี้กินเบาครับผมน้ำไหลน้อยๆครับ น้ำขึ้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลากระมังครับผมปลาเก่ง ลุ้นมั้งครับ เพราะว่าน่าจะอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำไหลมันตอดที่เดียวก็หายครับ ลองเบิ่งกันครับ นี่ครับ ครับ กำมังไข่ครับ ตอดที่เดียวมันก็อยู่แหละครับน้ำไหลครับ ครับ งามๆครับลุ้นกันต่อนะครับ มาอีกแล้วครับผม ไข่อีกแล้วครับตอดเบาๆนี้ไข่อีกแล้วครับผม ครับ งามๆครับ ลุ้นกันต่อนะครับ เอาละครับผม กำลังจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับนี่ รอบสุดท้ายครับผม เบิ่งกันครับ ครับ ของแถมรอบสุดท้ายครับผม มาอีกแล้วครับ เก็บเบ็ดแล้วนะครับนี่ ตอดเบาครับพวกหูเลยครับว่ามันติดครับผม เบิ่งกันนะครับ พามาสรุปผลงานครับผม เบิ่งกันนะครับน้ำท่วมไม้ครับผม นะครับ น้ำท่วมครับเมื่อไรมาเกือบสองอาทิตย์ครับผม เบิ่งปลากันครับ นี่ครับ มันครับ นี่ครับมาเช็คไม้ครับงามงามครับ กับมังล้วนๆครับผม นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำด้วยครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม นี่ครับไม้ครับ สวัสดีครับ